เลวเซเจ้าทั้งหลาย กดแชร์กันออกไปคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ น้อมรับคำทำนายเขาก็ยังรู้สึกว่าเจ้ายังยึดมั่นถือมั่นเจ้านะปราณีขอบคุณขอบคุณนะครับนะเข้ามากันได้พวกเจ้าทั้งหลายเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ
ใครเข้ามาแล้วกดเคาะใจเคาะจอจำรอดแต่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูนะคะ ใจส้มจดหมายรัก
เล
อะไรนะกุหลาบ
เจ้าทั้งหลายนี่
อะไรก็ได้นะคะ
คือจะพูดยังไงอ่ะ ยุคนี้นะมันเป็นยุคใกล้กับเรียกว่าภัยมหาสงครามใหญ่เอามา
นี่ มีกุหลาบมีไอศครีมโคน มีจีจีมีหัวใจฉัน มีอะไรอีก
9,999 แชร์เพียง
ของ